อ่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอันนี้เป็นผู้ช่วยผมก่อนนะ เนี่ยนั่งนั่งคุยกันผมไม่อยากหาเก้าอี้นั่งแม่งเฮ้ยจะหาอะไรปูนั่งได้วะไม่อยากยืนคุยเลย นี่มีเสือวะ
ไม่ได้รถมีเชือกไหม ร้อยเคนมีเชือกไหม เคนรถมีเชือกไหม
มีไหมพี่เสือปูนั่งกันดีกว่าคุยกัน อ้าวจะได้เคลียร์ปัญหาจบเลย ผมถ้าผมขออนุญาตนั่งเก้าอี้ได้ไหมไม่เป็นไรนะพี่พี่อย่าว่ากันนะ โอเค เอาเลยพี่มามาใกล้กันพี่เลยรู้เปิดหน้าเลย เปิดหน้าให้หมดเลยเดี๋ยวมันดักกระทืบผมไม่ได้นะ ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับพวกพี่นะ จะได้รู้ใครเป็นใครอะใช่ป่ะ อ่าให้พี่ตำรวจเขานั่งด้วยนะครับ อ่าก่อนอื่นต้องขออ่าสวัสดีทุกคนนะครับที่ขายพวงมาลัยนะครับผมหลายคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับบิ๊กบังนะครับก็ มันวันนี้มันเกิดเรื่องจริงๆมันเกิดเรื่องมาตลอดทุกปีอยู่แล้วใครที่ หลายๆคนเนี่ย มาตามขายพวงมาลัยมาอาศัยบารมีใช้คำว่าอาศัยบารมีของตาบุญชื่นนะครับขายพวงมาลัยเพื่อทำมาหากินอย่างนี้ดีกว่า ก็มันเป็นอาชีพของพวกพี่อยู่แล้ว ผมก็ไม่เคยไปห้ามถูกไหมครับผมไม่เคยไปยุ่งอยู่แล้วทั้งๆที่ผมโดนกระแทกว่าผมเป็นหัวหน้ากระบวนการขายพวงมาลัยผมก็ไม่ผมไม่ผมถือว่าผมไม่ใช่ พวกพี่ขายกันเองไม่เกี่ยวกับผมเจอหน้าทักทายกันบางทียกมือไหว้ผมก็หาว่าผมเป็นลูกพี่ อย่างเงี้ยผมโดนผมโดนเยอะแต่ว่าผมผมไม่ได้ไปไปสนใจตรงนั้นเพราะว่าเราเรามีหน้าที่ที่เราต้องทำแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครั้งเนี้ยนะครับ พี่เหยียบไม้ใกล้ทำไม ไม้ใกล้ ต้องไงดิโหปิดหน้าทำไมเนี่ยเดี๋ยวไปแสดงว่าคุณไปทำไม่ดีเลยคุณปิดหน้า เนี่ยมันบ่งบอกไงใช่ป่ะเปิดหน้ามาเลย เชื่อผมเลยโถคนเขาดูเขาได้รู้ ก็เมื่อกี้เนี้ยนะครับผมไปกราบเรียนหลวงหลวงตาบุญชื่นท่านแล้วนะครับว่าวันนี้มันเกิดเรื่องราวก็คือ อ่ามีคุณยายท่านหนึ่ง อ่าบอกว่า ได้ซื้อพวงมาลัยมาแล้วคนขายเนี่ย เดี๋ยวผมบอกก่อนนะเดี๋ยวค่อยชี้แจงนะ คนขายบอกกับคุณยายว่า เป็นพวงมาลัยที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ย ผ่านพิธีของหลวงตามาแล้วหลวงตาชื่นมาแล้ว อ่าอันนี้อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดก่อนเดี๋ยวผมจะให้พูดว่าคนไหนยังไงนี่เขายอมรับมาแล้วก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเนี่ย พอคุณยายเขาบอกมาเนี่ย มันก็ตรงตรงกับหลายหลายจังหวัดที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทั้งสุราษฎร์ชุมพร ชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยคนขายพวงมาลัยบอกว่ามากับหลวงตาบุญชื่น อ่าตามหลวงตาบุญชื่นมาขายชาวบ้านเขาก็สับสนว่าไอ้ที่มาขายเนี่ย เป็นของหลวงตาบุญชื่นใช่ไหมถ้าเป็นหลวงตาบุญชื่นเขาก็ซื้อเขาเข้าใจว่าเป็นของหลวงตาบุญชื่น อ่าเขาซื้อพวงมาลัยไปด้วยเขาเหมือนกับได้บุญไปด้วย ชาวบ้านเข้าใจอย่างนั้น ทีเนี้ยผมพยายามจะจะบอกเสมอว่าอ่าคนขายพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลวงตาบุญชื่นแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคณะติดตามทุกคนที่ ที่ติดตามมาไม่ว่าจะใครคนใดก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวคือเขามาขายของเขาอาชีพเขาบางคนก็เห็นหน้ามาสองปีสามปีแล้วผมก็เห็นหัวจำได้หมดแหละเพียงแต่ว่าเราไม่เคยคุยกันเห็นหน้าก็รู้รู้รู้แล้วจำได้ แต่พอวันเนี้ยจังหวะที่ไปเจอเนี่ย มันก็เหมือนกับที่ผมบอกก็คือเหมือนเคราะห์หามยามซวยหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่ได้มานั่งคุยกันก็ได้ ยายเขาก็บอกว่า คนขายไปบอกว่า เนี่ยพวงมาลัยเนี่ย ผ่านพิธีหลวงตาชื่นมาแล้วเขาก็เลยซื้อ ผมพอผมไปกราบเรียนเนี่ย ว่าจะเอายังไงหลวงตาหลวงตาท่านก็บอกว่า ท่านเมตตามากนะ อันนี้ที่เรียกมาประชุมเนี่ยให้ต่อหน้าเจ้าที่ตำรวจด้วยแล้วพี่ๆ สื่อมวลชนท่านไลฟ์สดไปด้วยกู้ภัยในพื้นที่ให้รับรู้กันวันนี้ ท่านบอกว่า ท่านไม่ได้ห้าม คือเป็นอาชีพของพวกพวกเขาให้เขาขายไป แต่ให้อย่าเอาท่านไปแอบอ้าง คือหมายว่าอย่าเอาหลวงตาไปแอบอ้างว่ามากับหลวงตามากับขบวนหลวงตา คือพี่บอกไปเลยไปขายก็ขายไปเลย <coughs> ขอโทษครับ คืออย่าไปบอกว่าไปเปิดโรงแรมนอนก็อย่าบอกว่าอ๋อมากับหลวงตาอย่างเงี้ยเขาไม่รู้เขาเข้าใจว่าพวกพี่เนี่ยอยู่ในขบวนติดตามด้วยคำว่าขบวนติดตามคือเขาตามมาอุปถากเนี่ยอย่างพวกผมพวกหลายๆคนเนี่ยมาอุปถากท่านมารับใช้ท่านแบ่งหน้าที่กันไปแต่พวกพี่เนี่ยคือตามขบวนมาเพื่อขายเป็นเป็นอาชีพของเรา เราต้องบอกให้ชัดเจนนะครับ แล้วอย่าไปบอกว่าเออ จะพูดหรือไม่พูดไม่รู้อย่าอย่าไปพูดว่าผ่านพิธีมาแล้วหรือต้องมีนะเนี่ยมาไหว้หลวงตาบุญชื่นต้องมีพวงมาลัยอย่างเงี้ยอย่าอย่าไปใช้นะครับปีที่แล้วมีอยู่ ผมสู้รบมาตลอดทั้งเรื่องรูปทั้งเรื่องพวงมาลัยเรื่องน้ำเนี่ย แต่ผมสู้รบมาตลอดเนี่ยก็คือผมก็โดนว่าเป็นหัวหน้ากระบวนการแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ หลายคนต้องรู้ผมรบมาขนาดไหนแต่ใครขายแบบดีๆเงี้ยผมก็ไม่ยุ่งอยู่แล้ว แต่ถ้าขายแล้วไปอ้างหลวงตาเงี้ยผมก็ยอมไม่ได้เนาะ เนี่ยก็ก็หลวงตาท่านบอกว่า ท่านขอมานะครับ พวกพี่ต้อง ดูหน้ากันไว้นะว่าขายเนี่ยมาจากไหนยังไงกันบ้าง คุมกันให้ได้ นะมีคนใหม่มาขายหรือคนในพื้นที่เขาขายอย่าให้อ้างว่ามาจากกับหลวงตาอ่าหรือผ่านพิธีมาแล้วหรือจะต้องมีนะมาไหว้หลวงตาต้องมีพวงมาลัยอ่ะอย่าไปอ้างไม่มีก็ได้ ท่านมาเดินธุดงค์เนาะผมบอกเสมอท่านไม่ได้มาเดิน บิณฑบาตไม่จำเป็นจะต้องมีพวงมาลัยมีน้ำดื่มขนมนมเนยไม่ต้องมีก็ได้ แต่ว่าเราวิถีชาวพุทธเนี่ย บางคนเนี่ยมีน้ำดื่มมีขนมมีดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยบูชาพระเนี่ยมันก็เป็นสิริมงคลกับตัวเรา เอ๊ะพอเขาซื้อมาถวายหลวงตาก็ให้เอากลับไปบูชาที่บ้านท่านก็ไม่ได้เอาไปไหน อย่างเงี้ย พวกพี่ๆจะต้องคุมกันให้ได้อย่าให้เกิดปัญหานะครับแล้วก็อย่าทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเขาเข้าใจผิดแค่นั้นเองนะครับ หลวงตาหลวงตาท่านฝากมานะครับ อ่า หลวงตาท่านฝากมาเลยนะ ขายได้หนึ่งอย่าแอบอ้างเอาชื่อหลวงตาไปไปอ้างนะครับทำให้เสีย ทั้งคณะ อย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเป็นกระบวนการของหลวงตาที่ รู้เห็นกับพวกคนขายพวงมาลัยเอาพวงมาลัยไปขายเวียนเอาน้ำไปขายเวียน เนี่ยตรงนี้นะครับข้อที่สองข้อที่สามก็คือหลวงตาบอกว่าให้ไปขายไกลๆอ่าอย่ามาขายใกล้ๆไปขายไกลหน่อย ท่านบอกมาอันนี้ผมพยายามบอกเสมอว่าไปขายไกลก็ให้ที่กู้ภัยบอกเนี่ยผมก็บอกเองว่าเฮ้ยให้ไปขายนะห้าร้อยเมตรแปดร้อยเมตรกิโลนึงไปขายเลย แล้วอย่าขับรถย้อนสอนขับรถย้อนสอนเนี่ยมันผิดกฎจราจร อย่างเงี้ยก็ขอกันแค่นั้นเองก็ก็ขับไปอยากจะมาวนอีกรอบนึงก็ วิ่งอีกเลนนึงมาอย่าย้อนสอนมาขายนะครับอย่าให้คนอื่นเขาเขามองว่าเราทำผิดกฎหมายอย่าทำให้คนอื่นเขามองว่า เราเนี่ยเป็นกระบวนการของหลวงตาบุญชื่นหรือเป็นกระบวนการของคณะติดตามคนใดคนหนึ่งอย่างเงี้ยพยายามช่วยกันนะครับหลวงตาท่านเมตตาว่า เขามาขายก็ให้เขาขายไปอาชีพของเขา เขาขอแค่นี้นะครับ ก็ มีใครจะจะถามอะไรไหมครับสงสัยอะไรไหม คุยได้เลยนะครับคุยได้เลย
ก็
ก็คือจะพูดเรื่องที่ว่าเป็นในคลิปนั่นแหละค่ะ
ว่านี่แหละ
อ่า ในคลิปนี่คือก็ยอมรับว่า <laughs> เดี๋ยว
ผมขายจริงแต่ว่า ยอมรับว่าผมขายจริง
เป็นเราเป็นเป็นคนไม่ขายเนาะ
ครับผมผมสองคนนี่แหละขับรถไปขายแล้วก็บอกกับแม่แกว่า
อ่า ครับ
ให้ถวายหลวงตาให้แกก็ให้แล้วก็เอากลับบ้านไปบูชาที่รถที่บ้านแต่ว่าแม่แกไม่รู้ว่าจะเข้าใจยังไงแล้วก็
ครับ อ่า อ่า
เดินไปเอาตังค์ในบ้านเดินแล้วไปหัวเราะไปด้วย
อืม
ก็ยิ้มเหมือนกับมีคนมีความสุขอะ
อืม ไม่เป็นไรคือคือมัน
พี่ได้พูดไหมครับว่าว่าเขาว่าปลุก
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้พูดเลยคำ
เสก ครับเขาไม่ได้พูด
อืม
นี้ผมไม่ได้พูดเลยครับ
ก็มัน ต้องบอกว่ามันเป็นการพูดทั้งสองฝ่ายเนาะทางทางคนซื้อเขาก็พูดเขายืนยันมาเราคนขายเราก็บอกเราไม่ได้พูด ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าล้างหน้าไพ่ใหม่หมดเลย วันนี้เราช่วยกันทำให้ดีนะครับทำให้ดี คุณขายไปเลยนะหลวงตาท่านเนี่ยคนฟังอยู่ทั่วประเทศ
ผมอยากให้ชาวบ้านที่ว่าผมที่ขายมาเนี่ยสักยี่สิบสามสิบคนที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มายืนยันว่าผมพูดยังไง
อืม
อย่างเงี้ย
ชาวบ้าน
จะได้
ครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าผมไม่เคยผมไม่เคยพูดอย่างนั้น
อันนี้ถ้าเราไม่ได้พูดก็ไม่เป็นไรอันนี้เริ่มต้นใหม่
ครับอ่า
เพราะหลวงตาให้ให้นี่เราก็
ครับ
ก็คือช่วยกันนะก็เป็นสะพานบุญไปเรื่อย
แล้วแล้วขออนุญาตนะคะแล้วที่โพสต์ไปแล้วอะค่ะว่าเรื่องพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยมันจะพอจะแก้ไขได้ไหมคะเพราะว่าคนก็จะติดภาพตรงนั้นไปแล้วพวกหนูเนี่ยทุกวันเนี้ยณตอนเนี้ยคือกลายเป็นมารกลายเป็นคือทุกคนมองหนูแบบไม่ดีเลยทั้งๆที่เราอะ เราไม่อยากเป็นอย่างนั้นไงคะเราก็มาอาศัยค้าขายเลี้ยงชีพตัวเองค่ะคือคือเรื่องเรื่องโพสต์นะคะจะขอความเมตตาได้ไหมคะว่าแก้ไขหรือว่าลบให้หนูนิดนึงได้ไหม
อืมคือตรงนี้นะอ่าเรื่องเรื่องมันตอนที่ยังไม่มาคุยเนี่ยมันเกิดปัญหาทำให้ผมเสียหาย คือผมเนี่ยอยู่เฉยๆผมก็เสียหายแล้วเขาก็มองว่าพวกคุณเนี่ยผมบอกเสมอผมเคยพูดหลายคนแซวกันอยู่เนี่ยเขาขายอยู่ก็หาว่าเป็นกระบวนการพวกคณะติดตามถูกไหมทั้งทั้งที่มันไม่ใช่ทีนี้พอมันเกิดปัญหามาผมก็ต้องโพสต์โพสต์เพื่อให้คนเขารู้ว่ามันไม่ใช่ผมไม่ได้รู้จักด้วยซ้ำว่าใครบ้านอยู่ไหนถูกไหมไม่มีเบอร์โทรใครสักคนหนึ่งด้วย อย่างเงี้ย
ทดสอบโลหนึ่งสองสาม
ก็ก็เลย เราเข้าใจว่าโอเควันนี้พอมาพูดคุยกันแล้วผมเชื่อว่าคนดูเนี่ยจากหลายช่องทางเนี่ย เดี๋ยวเขาก็รู้แล้วชาวบ้านเขารู้แล้วสื่อในราชบุรีเขามอนิเตอร์ดูอยู่ นะครับสื่อในราชบุรีมอนิเตอร์ดูหมดนะ
ค่ะหนูเนี่ยคนราชบุรี
อ่า
เก่งมาลัยลาดลีขายอยู่สี่แยกห้วยครับ
อยู่ราชบุรี นี่เราขายแยกในสารเนี่ยสี่แยกห้วยเจริญสุขเนี่ยไม่ไกลหนูยังคิดเลยว่าถ้าถึงบ้านหนูเนี่ยหนูอยากจะเออซื้อ
อืมอืม
ขนมอะไรให้พี่หนูคิด
ยุ้ยไม่ต้อง
คือเรา
โอ้ยสินบนเลยไม่ได้
ไม่ใช่ว่ามันเป็นเหมือนเป็นดอต้อนรับมาบ้านค่ะหนูอะปีที่แล้วหนูก็ไปแฟนไปถึงนครพนมพี่ก็จำได้
เออ เห็นหน้าก็รู้แต่ไม่รู้ออกมาจากไหนยังไงอ่ะ
อยู่เนี่ยหนูทำมาหากินด้วยการขายดอกไม้
ครับ
ค่ะ ก็เลยแบบไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
แล้วเอ่อผมขออธิบายคือ ลูกค้าเนี่ยจะถามทุกคน
อ่า
ผมก็จะอธิบายทุกอย่างว่าจะต้องทำยังไง จะต้องยกน้ำยังไงจะต้องเอาเอาของวางยังไงอะไรที่ไม่ไม่จำเป็นอะไรที่ห้ามไม่ให้เหยียบ ผมจะอธิบายทุกอย่างทุกคน
ก็ดีอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแบบนี้ด้วยนะช่วยกันทนุบำรุงหลวงตาวันเนี้ยพวก ทุกคนเนี่ยเนี่ยใช้คำว่าพวกคุณแล้วกันพวกพวกคุณเนี่ยมาอาศัยบารมีหลวงตาถูกไหมทำมาหากินทุกคนเนี่ยเลี้ยงชีพหลวงตาท่านบอกแล้วเขาอาศัยบารมีเราเนี่ยเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทำมาหากินเนี่ยทำงานทำสุจริตเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ว่าท่านเมตตาเมื่อกี้ท่านพูดท่านเมตตามากนะ แต่ว่าอย่า อย่าทำให้เสียหายช่วยกันช่วยกันเนาะพูดสิ่งดีๆอย่าอย่าพูดให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดแค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวผมอาจจะประสานทางสื่อในราชบุรีอ่ะ ทั้งสองสองช่องทางทางอะไร วีฟอร์ราชบุรีกับของตะเป้ อย่างเงี้ย
อ๋อพี่เป้
ผมอาจจะให้ตะเป้เนี่ยมาสัมภาษณ์
จากดี ได้ครับได้ได้
คนขายพวงมาลัยท่าหน่อยที่ว่าเอ้ยคุณมาจากไหนมายังไง คุณเกี่ยวข้องกับหลวงตา หรือเกี่ยวข้องกับ
เขา
คณะติดตามไหมอย่างเงี้ย
เขาจะรู้จักแฟนหนูดีเลย
ใช่คืออย่าลืมว่าคนจากทั่วประเทศเนี่ยนะครับเขาดูอยู่เขาไม่รู้
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่า inbox มาเนี่ยโทรมาหรือว่าชาวบ้านเขาพูดอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยมากับหลวงตา ตามมากับหลวงตาอ๋อซื้อดอกไม้ของหลวงตาเขาไม่รู้นะ น้อยคนที่เขารู้นะคนแก่คนเฒ่าเขาไม่มีโซเชียลเขาก็ไม่รู้ถูกไหมครับเราต้องเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย
ใช่ใช่ครับ คือผมผมขอพูดจริง
นะ
เอ่อบางทีคนอยู่ไกลๆเขาไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
ผมบอกเลยที่ดูทั่วไทยนิว แล้วก็ตามดำที่
อืม
ผมบอกเลยพี่ดูไลฟ์สดเลยอ่า
มันมีหลายช่องทางได้ใช่นั่นแหละ ก็ก็ช่วยกัน
ให้เขาเขารู้ว่าเออตอนตอนนี้อยู่ไหนนะเขาก็จะถามผม
ครับ
เพราะผมนำหน้าใช่ไหมเขาจะถามผมว่า
ครับ
เออหลวงตาถึงไหนแล้วครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็บอกว่าพี่ดูในเพจเลยครับ
อืม
จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ใช่
โอเคครับก็นั่นแหละก็ไม่มีอะไรนะครับก็ อยากให้ ทางตัวแทนของทางราชบุรีรู้ด้วยว่า
ครับ
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในหนองยะป้องเนี่ยนะว่ามีการไปไปพูดว่าเอ่อ เป็นมาลัยผ่านพิธีจากหลวงตามาแล้วเนี่ยอ่าทางนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ล้างหน้าไพ่ใหม่อย่างที่พี่ตำรวจเขาบอก ก็ให้มันจบที่ในเขตราชบุรีนะ เดินหน้าต่อไปอย่าให้หลวงตาเสียชื่อนะครับแล้วก็อย่าให้คนเขาเข้าใจผิดหลวงตากับคณะติดตามแค่นี้ช่วยกัน เรามาขายเราก็ดูว่าใครมาแปลกปลอมมาหรือใครไม่ดีเราก็ช่วยกันนะครับ
เพราะว่าผ่านทุกจังหวัดจะมีคนในพื้นที่อยู่แล้วครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าเขาจะไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงอะไรยังไง
อ่าอ่าอ่า
ผมก็ต้องต้องคอยบอก
ครับ
ค่ะ
ใช่
ดีดีแล้วครับ
แล้วก็ขอพูดอีกนิดนึงนะคะคือว่าท้ายที่สุดอะค่ะ
ครับ
ก็คือขอความเมตตาพี่ๆทุกฝ่ายนะคะ ว่าพวกเราก็เป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าหากินเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็คือทุกอย่างทุกอย่างมันมีสองด้าน เห็นหนูขับรถมาเนี่ย มอง
อืม
มองถูกไหมคะ นั่นคือไม่ดี บางคนก็บอกว่าเก่งจังเลยลูก ขยันจังเลยลูก ทุกอย่างมีสองด้านค่ะ ก็คือขอให้เมตตาพวกเราแค่นั้นแหละค่ะ
ครับ
คือหนูไม่อยากจะมาเจอปัญหาแบบนี้อีก อยากให้ครั้งเนี้ยเหมือนล้างหน้าค่ะอย่างที่พวกพวกพี่ๆบอกใช่ไหมคะว่าจะไม่มีการมาประกาศไล่พวกเราอีก
อืมอืม
พวกเราก็ดิ้นรน ค่ะต้องใช้คำว่าดิ้นรนค่ะ
เอ่อจริงๆเรื่องเรื่องประกาศไล่เนี่ยเดี๋ยวพูดพูดนิดนึงก็ได้เนาะในพื้นที่ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยอาจจะมีกู้ภัยเนี่ยเขาผลักดันเขาไม่ได้ไล่หรอกเขาผลักดันให้ไปขายที่อื่นถูกไหม ไม่ให้ขายในพื้นที่ใกล้เขาอย่างเงี้ย มันมีเหตุไงมันมีเหตุเพราะว่า เขาบอกว่าเป็นกระบวนการไงคุณต้องเข้าใจสองมุมเนี่ยเป็นกระบวนการพวกติดตามเป็นกระบวนการของพวกกู้ภัยไปเวียนขายเขาเสียหายเขาก็เลย
ค่ะทุกอย่างมันมีสองด้าน
แต่ผมก็พยายามบอก
ผลักดันออกไป
เอ่อลูกค้าเสมอ มอบอกผมก็บอกเสมอครับ
อืม
แต่จริงๆลูกค้ารู้ดีค่ะ
นะไม่เป็นไรนั่นแหละ
เพราะว่าเวลาหลวงตาเคาะแล้วลูกค้าเอากลับไม่ด้วยการเวียนไม่มีแน่นอนค่ะ
ครับ มันมันก็คนเขาก็รู้มั่งไม่รู้มั่งอะเนาะ
ครับครับผมเข้าใจครับ
เราก็ต้องเข้าใจ คนที่ตกเป็นจำเลยของสังคมเนี่ย ในขณะที่พวกพี่มาขายได้เงินกันเนี่ยคนที่ตกเป็นจำเลยเนี่ยหนึ่งคือคณะติดตาม
ครับ
สองคือกู้ภัยสามเขามองภาพลักษณ์หลวงตาไม่ดี หลวงตาจะมีมลทินแต่ถ้าอะไรที่หลวงตาจะมีมลทินเนี่ยเราต้องช่วยกันแค่นั้นเองนะครับ
อยู่ที่เราว่าเราจะอธิบายกับลูกค้ายังไง
อย่า อ่าใช่นะครับช่วยกันนะครับก็เอา
ใช่ครับ ครับ
วันนี้ที่เป็นทางการครั้งแรกเลยแล้วมาเรียกมาประชุมนี่คือไม่เคยเลยผม
ครั้งแรกครับ สองปีแล้วพี่
มันไม่ใช่เรื่องของผมด้วยผมก็ไปกราบเรียนท่านท่านก็บอกว่าให้มาคุยกันนะก็เลยบอกเออเดี๋ยวเรียกมาคุยให้หมดเลยนะครับมาเชิญพี่ตำรวจเข้ามาด้วยให้กู้ภัยในพื้นที่มาด้วยพอดีท่านนายกมาด้วยพอดีเลยในพื้นที่นะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับเนี่ยจะได้รู้เพราะชาวบ้านเนี่ยบางทีเขาไม่รู้อ๋อมากับหลวงตามาหลวงตากลายเป็นว่าหลวงตาเดินธุดงค์มี
<laughs> ปีสองแล้วแหละ ใช่
ลูกศิษย์มาขายพวงมาลัยเป็นกระบวนการเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็คนสงสัยได้อย่าลืมว่าคนศรัทธาเนี่ยไม่ได้มีร้อยคนอาจจะมีแปดสิบคนอีกยี่สิบคนเขาไม่ศรัทธาก็มีถูกไหมครับเขาเขาคิดได้แต่ต้องช่วยกันนะครับ ครับโอเคก็ขอบคุณมากนะย้ำนะครับเดี๋ยวก่อนจะจะแยกย้ายกันนะครับหลวงตาท่านเมตตาให้ขายได้นะครับ
ครับ
แต่นะครับอย่าแอบอ้างชื่อท่านนะครับว่ามากับท่าน หรือตามหลวงตาบุญชื่นมาขายเวลาไปพัก ตามโรงแรมหรือไปขายไม่ต้องอ้างชื่อท่าน ก็ขายไปท่านบอกว่า อยากจะเดินขายก็ขายไปมีคนซื้อก็ซื้อไปไม่มีคนซื้อก็ปล่อยเขาเดินไปท่านพูดมาอย่างนี้คำพูดท่านนะอ่าแล้วก็ ให้ไปขายไกลๆหน่อย อ่าอย่าทำให้เสียชื่อ
ครับ
ถึงถึงท่านแล้วก็จะทำให้เสียชื่อคนติดตาม ประมาณนี้ครับท่านบอกมาอย่างนี้เนาะโอเคนะครับงั้นก็ฝากช่วยดูดูด้วยนะครับ ใครมาขายใหม่ก็บอกบอกกันด้วย เนาะ
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคนะครับ ได้ได้ได้รู้ว่ามัน
ยังไม่รู้อะไร
ไม่ใช่ของหลวงตานะครับ
ได้ดีที่ได้เคลียร์ได้
ครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะนี่ขอบคุณมากนะครับ อ่าเอาไปสัมภาษณ์ด้วยนี่เอาไปด้วยเอากล้องไปด้วยไป
คนตายอ่ะ
ครับคนตายครับ
อ่ะ
คนตายเหรออ๋อคนตาย
เอาสัมภาษณ์
คนตายครับไม่ใช่คนตาย
อ่ะมา
สัมภาษณ์ด้วยนี่เอาด้วย
อ่าโอเค
คนตายครับไม่ใช่
เอาด้วย
โอเค
คนตาย
ไหนไหนลองเล่าทำไมถึงมาขายพวงมาลัยอ่ะ
เอาด้วยเลยนี่
เพราะว่าเพราะเริ่มที่หาดใหญ่
อ่าอ่า เอาของผมด้วยนะ
ได้ได้
ผมก็ขายอยู่หาดใหญ่อยู่แล้วครับ
อ๋อขายพวงมาลัยอยู่หาดใหญ่
เราอยู่สี่แยกคลองหวะครับ
อ่า
แล้วก็เลยตามมาครับพอดีเป็นอาชีพอยู่แล้วครับ
อ่า เป็นอาชีพขายพวงมาลัยที่บ้านปลูกดอกไม้ไหม
ไม่ได้ปลูกครับ
รับมา
รับมาครับก็รับมาจากสวนข้างบ้านเนี่ยครับ
อ๋อ อ่าอ่า
ก็อุดหนุน ชาวบ้าน
อ่า
ผมก็เป็นคนขายร้อยเองขายเองครับ
อ่าอ่า ขอคำยืนยันหน่อยมีการแอบอ้างจริงไหม
ไม่มีครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของผมครับ
เป็นอาชีพเพราะเราเราคงไม่ฆ่าอาชีพของของ
ครับผมก็
ใช่
ใช่ครับ
เราใช่ไหม
การพูดอย่างนั้น
ไม่ไม่โกง
อ่าอ่า
มันไม่ได้ทำให้เรา
อ่า
ใช่
ขายดีขึ้นครับ
อ่า
ครับ
เราถือว่าบาปด้วยนะ
แค่พวงมาลัยสามพวงมันมันไม่ได้คุ้มกับการที่ว่าเราเสีย
ใช่ใช่ใช่ อ่ามันไม่คุยใช่ใช่ใช่โอ้อ่ะมีอะไรอยากจะพูดกับ
ใช่ครับ
F
ครับครับสวัสดีสวัสดีครับ
เอฟ ซี ผมผมบ้าง บางทีบางคนเขาไม่เข้าใจอะนะ
อ่าผมเก่งมาลัยนะครับราชบุรี
เก่งมาลัยนะเก่งเก่งโอ้นี่เหมือนกันนั่นเลยอ่ะ
ครับครับผมอยู่ราชบุรีครับ
เก่งเก่งลายพรางไหมน่ะ
ไม่ใช่ครับเก่งมาลัยครับผม
เก่งมาลัยเก่งมาลัยอ้าวว่าไป
ครับผม เอ่อ
ว่าไปว่าไปว่าไปคุยไปอ้าวคุย
ถามมาเลยครับพี่ถามมาเลย
ถามเลยก็คือทำไมถึงมาขายพวงมาลัยอ้าวง่าย
เอ่อพอดีหลวงตาเดินผ่านที่แยกผม
อ่า
อ่าที่แยกห้วย
อ่า
แล้วทีเนี้ย เอ่อเขาก็มาซื้อพวงมาลัยผม
อ่า
จนหมด
อ่า
ผมก็เห็นช่องทางโอกาส
อ่า
ว่าเออ อันนี้พอชอขายได้
อ่า
อยู่บ้านมันขายไม่ได้ก็บอกเลย
ก็เลย อยู่บ้านมันก็ขายไม่ได้
อยู่ขายไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ครับ
สี่แยกก็ไม่ไหวแล้วนะไม่ค่อยมีรถจอดแล้วนะ
เศรษฐกิจไม่ดีครับพี่ ขายได้วันหนึ่งไม่กี่ร้อยมันก็ไม่
อืม
ไม่พอค่าใช้จ่ายครับ
ลูกสามเมียสอง
อุ้ยจริงเหรอ
อ่า
จริงเปล่า
เงียบเงียบเงียบ
ครับ
เอางี้เอ่อเรื่องอื่นดีกว่าใช่ใช่เพราะเดี๋ยวไม่เข้าตัวผมไม่ใช่หรอ
เอาเรื่องอื่นก่อนนะ
<laughs>
ก็เลยติดตามตั้งแต่ปีที่แล้วครับไปยันนครพนม
เอ่อ
แล้วก็ไปถวาย
อ่า
พระไตร
อ่า
วันที่วันสุดท้าย
อันนี้เราต้องขับรถตามไปเรื่อยๆเนี่ย
ใช่ครับ
มันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
มีค่าใช้จ่ายครับ
นั้นทีนี้การขายพวงมาลัยมันมันเพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเดินทางไหม
มันไม่ได้ขายดีทุกวันครับ
อ่าอ่าใช่
วันไหนไม่ดีเราก็ต้องนอนวัด
นอนวัด
คือมันไม่คุ้มที่ว่าสมมติว่า
อ่า
พูดตรงๆคือ วันเนี้ยสมมติว่าได้ได้สามพัน
อ่า
ต้นทุนพันห้า
อ่า
ค่าน้ำมัน
อ่า
ห้าร้อย
อ่า
ค่ากินก็ต้องมีขั้นต่ำสามร้อยสี่ร้อย
อ๋อ
และนอนโรงแรมก็ไม่เหลือเลย
ครับ อ่า
ก็คือต้องไปนอนวัดครับ
นั้นมันไม่คุ้มอย่างนี้ทำมาขายทำไม
คือ
บางวันมันขายดีค่ะ
อ๋อ
คือเรา บางวันมันขายดี
ครับผม
สี่ห้าพันห้าหกพันก็ยังพอเหลือ
ครับผม พอเหลือ
สองสามพันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้มาเป็นแบบแบบ
เออต่างคนต่างมาครับมี
ไอ้ ต่าง
ต่างที่มารู้จัก
ทุกจังหวัด
คนต่างมา
กันที่นี่ครับ
มารู้จักกันที่นี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้ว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 มาเจอกันไงคือคิดยังไงถึงได้มา
ก็เจอ คือ
ก็เจอกันตามตามจังหวัดเนี่ยครับ
ตามกันมาอันนี้ก็มาจากสงขลา
คือเอาง่ายๆ
ใช่ครับ
อ่า
เอ่อคนที่เห็นโอกาสแล้วก็ มีความสามารถที่จะติดตามหลวงตาได้ ก็ตาม คนคนที่ว่าตามไม่ได้ก็คือตามแค่จังหวัดตัวเอง
อ่า
ใช่ครับ จะเป็นอย่างนั้น
งั้นอันนี้พอมันเกิดปัญหาอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็จริง ๆ ก็รู้สึก เครียดอยู่แล้วครับ เพราะว่า
อ่า
มัน ยังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้มันไม่ใช่จริงที่ว่าตามที่ เอ่อที่เราเคยเคยขายมาเนี่ยมันไม่ใช่ครับ
มีไหมมีคนนอกเข้าเข้ามาไหม
มีครับมีมีคนที่ไม่
เอาเอาตรงๆมีคนนอกเข้ามาแอบอ้างไหม
มันคนนอกไหม
มาแบบชั่วครั้งชั่วคราวมาขายแป๊บเดียวแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
มีมีมีครับ มีต้องมีทุกจังหวัดครับ
แล้วแล้วเราได้บอกเขาไหม
เราคือถ้าเขาขายแล้วไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ก็ปล่อยให้เขาขายไป
แต่เราก็ไม่รู้เขาจะแอบอ้างหรือเปล่าเลย
ใช่ครับ เพราะว่า
มีการคุยกันไหมว่าเออเดี๋ยวจัดหัวหน้าทีมดีกว่าคอยตรวจส่องว่าใครเข้ามามีการลงชง
เออจริง ๆแล้วก็
ทุกทีอะจะคุยกันอยู่แล้ว
ลงชื่อ
จะคุยกันอยู่แล้วครับ
พอใครมีปัญหาอะไรก็จะคุยกัน
ใช่จะคุยกัน
มีกลุ่ม มีกลุ่มที่ติดต่อกัน
จะต้องปรึกษาทุกคนครับ ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือต่อไปนี้ก็คือจะจะมีกลุ่ม
อ่าก็
หัวหน้ากลุ่ม
อาจอาจอาจจะเป็นผมนี่แหละเป็นตัวแทนที่ว่าอ่าที่ว่ามาคุยกัน
อ่า อ่าอ่าเป็นตัวแทนนะ เพราะว่าถ้ามีตัวแทนจัดการผมว่ามันมันมันจะมีคอยตรวจตาด้วยเพราะว่าคนนอกเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะเผื่อเขามาขายแบบ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ห้ามว่าคนอื่นขายได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวครับคือคุณขายคุณก็ขายไปใช่
อ่า แต่มันก็อยู่ในกฎระเบียบใช่ป่ะเราสามารถตรวจสอบได้ไม่ใช่แบบมาดีๆก็มาเข้ามา
อ่าอ่าใช่ ถ้าถ้ามาถึงแบบว่ามาแบบไม่ดีเราก็ต้องตือตักเตือนหน่อย
อ่า อ่า
แต่ถ้ามาขายแบบปกติแบบเราก็ก็ขายกันไป
อ่า
เราก็ไม่ได้ว่า
อ๋อ
เพราะว่าหลวงตาไม่ได้ห้ามอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ไม่ได้ใจร้ายอะไรขนาดนั้นคุณจะขายก็ขายไปอะไรอย่างนี้ครับ
อืม นี่ครับนี่คือชีวิตของคนขายพวงมาลัยขายดอกไม้บางคนก็เป็นเจ้าของสวนเลยใช่ไหม
เพราะว่า ครับผม เออจริงๆผมไม่ใช่เจ้าของสวนผมก็ขายเดินขายสี่แยกครับ
ขายเดินขายสี่แยกเลยนะ
แต่คือมีศักยภาพที่ว่าจะมา
เก่งเก่งอะไรนะ
เก่งมาลัยครับ
เก่งมาลัยนะครับอันนี้อันนี้ติดนักร้องว่ะเก่ง
ครับผม แยกนิสสัน อะไรนะครับ
ติดนักร้องว่ะเก่งมาลัยเนี่ย อันนี้มาคนเดียว
<laughs> ไม่ใช่ครับ มากับแฟนครับ
อ๋อไม่ยอมบอกว่ามาคนเดียวนะแน่แน่แน่เขาพาภรรยาเขามาขายด้วย
<laughs> ครับ
ผมนี้ก็สบายใจแล้วนะ
ครับผมสบายใจมากครับ
ไม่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 ต้องไปกลัวแล้วนะว่าเดี๋ยวทางทางลูกศิษย์จะว่าอะไรไหม
เพราะว่าเพราะว่ามันก็มีปัญหามาทุกจังหวัดครับ
อ่า
แต่คือเราก็คือมันมัน มันก็ต้องทนนะพี่มันมีค่าใช้จ่าย
อ่า ครับผม
เราก็ทำหน้าที่ต่อไป
จริงๆแล้วจะให้ทางคณะลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยนะมาจัดการมันก็ไม่ได้เรื่องนะจริงๆแล้วพวกคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนจัดการกันเองตั้งกลุ่มดีๆแล้วหาคนดูแล
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับมันไม่ใช่เรื่องครับ มันไม่ใช่เรื่องใช่ อ่า
คือเราไม่ได้ห่วงว่าขายไม่ขายแต่ให้มีการมีกฎระเบียบมีการควบคุมว่าคนนอกมาจะต้องมาลงชื่อนะระบุระบุว่าเป็นใครอะไรยังไงพอเวลาเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ย
จริงๆอ่า มัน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 ยากหน่อยครับเพราะว่าบางทีผมมาแวบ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 เงี้ย
เราจะได้ตรวจสอบได้ อ๋อแวบๆมาแวบๆนะ
ใช่บางที น้ำมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยมันก็
อ่า
มันก็เราจะไปไปห้ามเขามันก็ไม่ใช่นะพี่ใช่ไหม
อ่า อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ครับ
เข้าใจละต่อไปนี้ก็สบายใจแล้วนะ
ใช่แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสมมติว่าเราไปขายเนี่ย คือเราไม่ได้ยัดเยียดอะไรนะครับคือเราก็พูดไปว่าเอ่อพวงมาลัยไหมครับ
อืม
เอ่อซื้อให้หลวงตาเคาะให้แล้วก็เอากลับไปบูชาได้นะครับ
อ่า
ถ้าไม่ซื้อแล้วก็
อืม
เขาบอกให้พี่จัดให้
ผ่านไป
อ่า
ครับ
หนักเลย
อ่าอ่า
จะเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า
เขาจะจัดผมดักกันเลยเขาจะกระทืบ
อ่
ใช่พี่
ผมมาเลยว่าโธ่หาเรื่อง
แต่แต่คือคือที่มีประเด็นเนี่ยผมก็อยากให้ชาวบ้านที่ที่ซื้อในละแวกเนี้ยนะครับ
เออ
อ่าอยากให้มารวมตัวแล้วก็มาพูดว่าผมพูดจริงไหมที่ว่าเอ่อพวงมาลัยเนี่ย เอ่อปลุกเสกมาแล้ว
อืม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือจะได้เป็นเป็นข้อที่ว่า เอ่อ จะได้ไม่มีข้อคอรหาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็ผมว่าไม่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 ต้องเอามายืนยันนะนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันไป
เพราะว่า <laughs> อ๋ออ่าอย่างนั้นถูก
อืมอืม
รู้ถึงหูหลวงตามันไม่ดีนะ
แต่ว่าผมก็ผมผม
อืม
เออ
พูดตรงๆว่ายังไงก็ไม่ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับผม
เพราะต่อไปนี้ก็คงไม่มีแล้วล่ะใช่ป่ะ
อืมนะ
อ่าใช่ครับ
ถ้ามีหัวหน้ากลุ่มก็ต้องรับผิดชอบมันนะ
อ่าได้ครับได้ครับ
อืม
อันนี้คือหัวหน้ากลุ่มแล้วนะห
โอเค อ้าวเป็นัหัวหน้ากลุ่มนะอยู่ราชบุรีชื่ออะไรครับชื่ออะไร
วหน้ากลุ่มหัวหน้ากลุ่มหัวหน้ากลุ่ม เก่งลายพรางเอาเก่ง
เก่งมาลัยครับ
เก่งเก่งเลยนะ
มาลัย
นี่แหละเก่งมาลัย
เก่งมาลัย
เก่งมาลัยโอเคนะเก่งมาลัย
ครับผม ครับ
น่าจะ
ราชบุรี
ครับ
ก็ฝากช่วยดูด้วยนะ
ชิงท่านผู้ว่า
คนราชบุรีรู้จักผมดี
โอเค
ครับผม
ผมไม่รู้จัก
แล้วก็หญิง
แต่ผมไม่อยาก
รู้สึกว่า
แล้วคนมา
รู้จักด้วยเดี๋ยวหาว่าผมเป็นเรื่องอีกนะโอเคนะครับ
ท่านนายอำเภอมามั้งครับใช่ไหมพี่ท่านนายอำเภอป่ะ
ครับ
ท่านนายอำเภอฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อท่านนายอำเภออยู่ข้างหลังครับอ่าท่านนายอำเภอเขาบอกว่า
ครับ ครับ
โอเคนะครับ
ท่านนาย นายอำเภอแบบใฝ่ธรรมะมากเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณทุก
ครับ
คืนนี้จะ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 มาฟังด้วยครับผม
ท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะอ้าวขอบคุณทุกคนนะฮะอ่าสวัสดีครับโชคดีครับ
ครับผม
ครับผม
ช่วยกันนะ
ครับ